ในที่สุดเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์จากอินเดียนะครับกำหนดให้ประเทศไทยเป็นฐานของการผลิตรถมอเตอร์ไซค์ค่ายดังจากอังกฤษแต่เจ้าของเป็นอินเดียเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะตีตลาดภายในอาเซียนนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เอาละครับทีนี้ก็มาถึงนี่ข่าวอย่างนี้กันหน่อย <laughs> ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของข่าวดีนะครับในที่สุดเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์จากอินเดียนะครับเข้ามาบุกตลาดไทยเนี่ยจริงๆเข้ามานานแล้วนะฮะแต่ในที่สุดนอกจากบุกแล้วลงทุนลงแรงสร้างเลยดีกว่าสร้างโรงงานเลยดีกว่าแล้วก็ผลิตกันเลยให้มันจริงจังกันไปเลยและที่สำคัญคือกำหนดให้ประเทศไทยเป็นฐานของการผลิตรถมอเตอร์ไซค์ค่ายดังจากอังกฤษแต่เจ้าของเป็นอินเดียเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะตีตลาดภายในอาเซียนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมถ้าเป็นสายมอเตอร์ไซค์เนี่ยคงจะรู้จักนะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นทั้งฐานการผลิตทั้งชิ้นส่วนและประกอบของรถมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานยนต์ของแบรนด์ญี่ปุ่นมานานหลากหลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Honda Suzuki Kawasaki Yamaha นะครับแล้วก็ยังมีพวกแบรนด์ต่างๆจากตะวันตกซึ่งเป็นการนำเข้าซึ่งสมัยเมื่อก่อนเราก็จะเห็นนะครับใช้เวสป้านะครับแถบเยาวราชนี้เป็นต้นและพักหลังๆก็เกิดมอเตอร์ไซค์ที่ผลิตโดยคนไทยหลากหลายแบรนด์ขึ้นมาแต่หลังๆก็ไม่รู้ไปไหนเหมือนกันนะครับและที่สุดก็มีแบรนด์มอเตอร์ไซค์จากฝั่งชมพูทวีปหรืออินเดียนะครับปรากฏว่าบริษัทนี้มีชื่อว่า Royal Enfield Royal Enfield จริงๆก็เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ของรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์ซึ่ง แต่ไหนแต่ไรเนี่ยเป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษเพราะมีจุดกำเนิดอยู่ที่ประเทศอังกฤษแต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะครับก็ถูกเปลี่ยนมือมาอยู่ในความดูแลของคนที่เป็นสัญชาติอินเดียแล้วก็เป็นผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ที่อยู่ในระดับต้นๆของอินเดียด้วย Royal Enfield ได้ประกาศออกมานะครับว่าพร้อมที่จะลงทุนในประเทศไทย โดยการก่อสร้างโรงงานผลิตรถจักรยานยนต์นอกประเทศอินเดียเป็นแห่งที่2ของยี่ห้อ Royal Enfield โรงงานแรกที่รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ Royal Enfield นะไปตั้งอยู่คือประเทศอาร์เจนตินา เพื่อที่จะทำการผลิตและป้อนตลาดของรถจักรยานยนต์ที่อยู่ในละตินอเมริกา แต่ในขณะเดียวกันแห่งที่2เนี่ยมาที่ประเทศไทยครับแล้วอยู่ที่ไหนอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยการประกาศครั้งนี้นี่นะครับก็คือจะเป็นโรงงานที่ผลิตทั้งชิ้นส่วนและโรงงานที่ประกอบแล้วก็ผลิตให้เป็นสินค้าสำเร็จรูปสมบูรณ์แบบคือเป็นคันหนึ่งออกมาเลยอย่างนี้เป็นต้นนี่นะครับทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นนะครับเริ่มเดินสายการผลิตภายในสิ้นเดือนกันยายนปี 64 ตอนนี้ก็สิ้นเดือนกันยายนปี 63 เพราะฉะนั้นอีก1ปีครับท่านผู้ชมครับเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทราอย่างแน่นอนเพราะเขาประกาศชัดเจนแล้วนะครับ ถามว่าทำไมต้องมาเลือกประเทศไทยเป็นโรงงานในการผลิตรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Royal Enfield แห่งที่2นอกประเทศอินเดียแต่ว่าเป็นแห่งแรกในเอเชีย และเป็นแห่งแรกในอาเซียน เหตุผลชัดตรงนี้ครับ ในเอเชียเนี่ย ตลาดรถมอเตอร์ไซค์ที่มีการขายและยอมรับและใช้เป็นวัฒนธรรมในการขนส่งขับเคลื่อนหรือใช้ในชีวิตประจำวันของคนเอเชียอาเซียนก็แล้วแต่เนี่ยก็มีอยู่จำนวนไม่ได้มากแต่ว่าการมีจำนวนไม่มากกลับเป็นตลาดที่มันใหญ่โตเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็น 1 อินเดีย 2 ประเทศไทย 3 เวียดนาม 4 อินโดนีเซียถูกไหมฮะแล้วก็ยังมีมาเลเซียติดปลายนวมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับการที่ตอกหมุดโรงงานเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทราของ Royal Enfield แบรนด์รถมอเตอร์ไซค์นะจากเป็นแบรนด์อังกฤษแต่เจ้าของเนี่ยเป็นอินเดียนี่นะฮะก็เพราะต้องการอยากจะให้ไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตทั้งชิ้นส่วนแล้วก็ประกอบอย่างสมบูรณ์แบบมาเป็น finished product หรือรถมอเตอร์ไซค์คันๆเนี่ยส่งไปขายในตลาดอาเซียนจากเดิมก่อนหน้านี้ใช้วิธีในการนำเข้าผ่าน dealer ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแต่ยังไม่มีฐานการผลิตนะครับทีนี้การตัดสินใจที่เข้ามาอย่างนี้เนี่ยครับก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ตลาดที่เขาประเมินแล้วในตลาดอาเซียนเกี่ยวกับเรื่องของรถจักรยานยนต์เนี่ยเอาใหญ่ๆเลยนะฮะก็จะมีอยู่ไม่กี่ตลาดเช่น 1 อินโดนีเซีย 2 เวียดนามท่านผู้ชมเคยไปเวียดนามจะรู้นะครับเวลาข้ามถนนนั้นคุณเดินอย่างเดียวอย่าหยุดอย่าหยุดนะฮะคุณหยุดแล้วทำให้เขาเสียจังหวะของมอเตอร์ไซค์บนท้องถนนของเวียดนามนะฮะมันจะเร้าใจเสมอสำหรับการข้ามถนนในเวียดนามแต่อย่าหยุดครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ก้าวขาไปแล้วขอให้ก้าวต่อไปสุดๆแล้วรักษาระยะจังหวะห่างให้ดีๆที่เวียดนามนะฮะ การตัดสินใจอย่างนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ Royal Enfield เนี่ย หมายมั่นปั้นมือกับประเทศไทยมากถามว่าทำไมจึงต้องเลือกประเทศไทยเป็นฐานเราต้องกลับมาดูนิดหนึ่งครับว่าตลาดรถมอเตอร์ไซค์ของในประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นตลาดที่หอมหวนมากๆ Royal Enfield เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยในปี 2563 ตลอดทั้งปีเนี่ยนะครับมียอดขายเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าคือเมื่อปีที่แล้ว Royal Enfield เนี่ยขายได้ทั้งหมด 3,146 คัน ยอดขายดีอย่างนี้ แถมโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกในการก่อตั้งโรงงานถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆในโซนของอาเซียนแน่นอนครับสูสีก็มีเวียดนามนั่นแหละครับแต่ถ้าถามว่า เอ้าตลาดเขาก็ไม่ใช่เล่นๆยิ่งโดยเฉพาะประชากรของชาวเวียดนามนั้นมีไม่ต่ำกว่า90 ล้านคนและการใช้มอเตอร์ไซค์ของเวียดนามนั้นดีไม่ดีก็จะใกล้เคียงอาจจะมากกว่าประเทศไทยซะด้วยซ้ำไปแต่สิ่งที่เขามองต่อไปก็คือต้องไม่ลืมครับ ที่ตั้งของประเทศ คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะ อินเดีย เมียนมา ไทยแลนด์สปป.ลาว เวียดนาม นะและเวียดนามเนี่ยติดมหาสมุทรแปซิฟิก ถามว่า ก็ในเมื่อหมายมั่นปั้นมือว่าจะทำตลาดในอาเซียนเพราะฉะนั้นการตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางของอาเซียนแผ่นดินใหญ่และเป็นศูนย์กลางระหว่างประเทศแม่คืออินเดียซึ่งเป็นเจ้าของยี่ห้อแบรนด์นี้ในขณะเดียวกันก็มีตลาดขนาดใหญ่ๆเกิดขึ้นตรงนี้ โลจิสติกต่างๆในการขนส่งจากไทยเพื่อกระจายเข้าสู่ในตลาดของอาเซียนและยังเชื่อมโยงเข้าไปสู่ตอนใต้ของจีนด้วยนี่แหละครับก็เลยทำให้ Royal Enfield ตัดสินใจที่จะเลือกตรงนี้เกิดขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับสิ่งหนึ่งที่ ผู้บริหารของทาง Royal Enfield เขาประกาศชัดเจนเลยครับว่าเขาต้องการอยากที่จะทำตลาดในประเทศไทยต่อไปด้วยความหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในตลาดรถจักรยานยนต์ขนาดไซส์กลางซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไซส์กลางเนี่ยคือดูที่ตรงไหนแต่จริงๆแล้วเขาดูกันที่เครื่อง CC นะครับเขาบอกว่าโดยเฉพาะยิ่งในเครื่องยนต์ระหว่าง 250 ถึง 750 cc ปัจจุบัน ตรงนี้เนี่ยนะครับที่ยี่ห้อ Royal Enfield ของอังกฤษ ซึ่งเจ้าของเป็นอินเดียนี่นะฮะจะเข้ามาจับตลาดนี้ในประเทศไทยเขาก็มีชื่อรุ่นของเขานะครับชื่อว่ารุ่น Intercept 650เขาบอกรุ่นยอดนิยมมากขายดีมากเลยนะฮะแถมตั้งราคาคันละประมาณ 7,000 ดอลลาร์ มันถ้าอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันก็แสดงว่าคันนี้จะตกประมาณ 219,000 ถึง 220,000 เขาบอกว่าราคานี้เนี่ยนะฮะถูกกว่าราคาคู่แข่งในสเปคเดียวกันในกลุ่มตลาดที่เป็นไซส์กลางของมอเตอร์ไซค์รุ่นเดียวกันเนี่ยถูกกว่า 3 เท่าครึ่ง คือเจ้าอื่นก็ตั้ง 800,000 นะไอ้นี่ตั้งแค่ 201,000 หรือต่อให้แพงสุดก็ตั้งไม่เกิน 220,000 นะครับนั่นก็ถึงมั่นใจไงว่าเนี่ยสามารถที่จะเจาะตลาดเมืองไทยขายได้ดีเพิ่มขึ้น และใช้เป็นฐานในการผลิตส่งออกไปด้วย ทีนี้ในการผลิตรถจักรยานยนต์ มอเตอร์ไซค์ของทาง Royal Enfield ในประเทศไทยที่ตั้งโรงงานที่ฉะเชิงเทราและจะก็เริ่มเปิดดำเนินการในปีหน้าเนี่ยนะครับคือกันยาปีหน้าเนี่ย จะใช้ชิ้นส่วนในประเทศประมาณ 40% ซึ่งก็เป็นไปตามข้อตกลงนะครับในการใช้ชิ้นส่วนในประเทศด้วย ส่วนชิ้นส่วนที่เหลืออีก 60% จะเป็นการนำเข้าจากอินเดียมาด้วย โรงงานนี้ที่ฉะเชิงเทราถ้าเปิดเนี่ยนะครับก็จะตั้งเป้าผลิตให้ได้ปีหนึ่ง 4,500 ถึง 5,000 คัน อันนี้คือในปีแรก ส่วนปีถัดไปจะมีการปรับเป้าในการผลิตหรือไม่อย่างไร ก็ต้องดูจากสภาพตลาดด้วยเหมือนกันนะครับ หลายคนนะฮะคนไทยในบ้านเราโดยเฉพาะยิ่งในเนี่ยเพจ BTimes เนี่ยนะครับดูเหมือนใช้รถจักรยานยนต์กันเยอะนะครับ แล้วก็พอจะรู้จักกับยี่ห้อ Royal Enfield เป็นอย่างดีนะฮะก็นั่นแหละครับ อย่างที่บอกไปครับว่า Royal Enfield นั้นเป็นบริษัทผลิตรถจักรยานยนต์ชื่อดังของอังกฤษ เกิดขึ้นในปี 1901 1901 เป็นเวลามาถึงปัจจุบันก็ 119 ปี ในครั้งนั้นแต่ปี 1901 เนี่ยผลิตแล้วก็ขายอยู่ที่อังกฤษนะครับเนื่องจากว่าเป็นแบรนด์อังกฤษไง แต่ปรากฏว่าในที่สุดเนี่ยนะครับธุรกิจของ Royal Enfield ในอังกฤษนั้นเกิดปัญหาขึ้นมาครับจนกระทั่งในช่วงของปี 1970 ใช่ไหมฮะ 1970 เกิดการซื้อกิจการขึ้น และผู้ที่ไปซื้อเนี่ยนะครับก็คือเป็นบริษัทที่มีชื่อว่า Eicher Motor ของอินเดีย พอซื้อเสร็จปั๊บเนี่ยตกเข้ามาเป็นของทางอินเดีย แล้วก็จึงเริ่มนะครับในการที่จะทำตลาดอย่างจริงจังจากนั้นเนี่ยที่ชัดเจนที่สุดเลยตั้งแต่ปี 1994 เป็นต้นมา เท่ากับว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ Royal Enfield เองเนี่ยนะครับเป็นแบรนด์อังกฤษครับแต่เจ้าของเป็นอินเดีย ก็เหมือนอย่าง MG ไงฮะก็แบรนด์อังกฤษครับแต่เจ้าของเป็นคนจีนอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยนะครับว่าในที่สุดนั้นการลงทุนก็มีเกิดขึ้นในประเทศไทย กับค่ายรถมอเตอร์ไซค์ของอินเดียในประเทศไทยแล้วนะครับนะ